สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 21 เมษายนนะคะ คุณได้ 5 เหรียญกลับหัว เขาได้ 7 คทากลับหัว วันนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาเยอะนะคะ รอบๆตัว แล้วก็เหมือนกับแฟนเนี่ยไม่ได้ช่วยเหลือหรือว่าไม่ได้รับฟังนะคะ รู้สึกว่าโดดเดี่ยว ก็อย่าไปคิดลบแบบนั้นนะคะแฟนคุณได้ 7 คทากลับหัว ช่วงนี้นะคะที่ผ่านมาเขาเองก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่เขาเนี่ยเอาชนะปัญหาได้แล้วนะคะ ดังนั้นในวันนี้เมย์มองว่าเมื่อเขาว่างขึ้นนะคะ เขาอาจจะสามารถมาดูแลคุณได้เพิ่มขึ้น มีอะไรก็คุยกันดีๆดีกว่านะคะ อย่าตั้งแง่ใส่กันเนาะ มันมีพลังงาน romance แล้วก็ express your love นะคะ ซึ่งหมายถึงว่ามีอะไรพูดคุยกันดีๆ มันเคลียร์กันได้นะ เพราะว่าความรักก็ยังมีให้กันเหมือนเดิมนะคะ express your love ก็คือการแสดงความรักซึ่งกันและกันนะ เราอยากให้เขารักเรา เราก็รักเขาก่อนนะคะ คนโสดสนิทนะคะช่วงนี้ปัญหาเยอะ ก็อยากให้คุณดูแลตัวเองไปก่อน เรื่องความสัมพันธ์นะพักเอาไว้ก่อนละกันนะคะ